สวัสดีค่ะทุกคนแมวเยอรมนี Lifestyle นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคน
ค่ะ
วันนี้แมวอยากกิน หมูเหมือนกับลาบหมูนะคะ ลาบเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ ทำเป็นเหมือนกับเรามีข้าวเหนียวนะคะอยู่แล้วทำหมูสามชั้นทอดกรอบกันเนาะ
แล้วเรา
โอเคค่ะ จะเป็นไงมาให้กำลังใจแมวกันด้วยนะคะ แมวขอคนละ1ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ หมูเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ แป้งที่แมวใช้นะคะ ก็เป็นแป้งทอดกรอบจีนนะคะ เป็นแป้งจีนนะคะ แป้งเขาดีจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะ สำหรับคลุกหมูนะคะ แมวก็จะใส่ผงฟูลงไปด้วยนะคะ ผงฟูที่สำหรับทำขนมเค้กนะคะ ก็คือจะใส่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อเพิ่มความฟูนุ่มนะคะ ให้กับหมูนะคะ และที่ลืมไม่ได้อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะ ใส่เหล้านะคะ เหล้ามีทั้งหมด 31% นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหล้าหวานนะคะ ก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ ให้หมูนุ่มนะ โอเคค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทอดชิ้นแรกกันเลยนะ นี่นะคะ ก็ชุบอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นป่ะนะ เพราะว่ายังไม่เคยลองกับหมูสามชั้นนะคะ แต่ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันด้วยกันนะคะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นหมูทอดกรอบไหมนะ นี่นะคะ ได้อยู่นะคะทุกคน แต่ว่าแมวเบาไฟแล้วนะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ได้อยู่นะคะทุกคนดูนะคะ เหลืองแล้วนะ เพราะว่าแมวทอดไฟเบาๆนะคะ นี่นะคะ อ๋อแป้งกรอบแล้วนะคะ แล้วก็ยังติดเนื้ออยู่นะคะ แล้วก็ น่ากินมากเลยค่ะ สีเริ่มเหลืองแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อข้างในกันก่อนนะคะ ว่าโอเคไหมนะ ดูนะคะทุกคนโอเคนะ ฟังความกรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมหมูกรอบกันนะคะทุกคน นี่นะ ชิ้นหนึ่งนะคะ อร่อย ดูสีนะคะ สีหมูกรอบของเรานะคะ น่ากินนะคะ นี่นะคะ หมูกรอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็กินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็กินกับ ลาบหมูนะคะ ลาบคอหมูนะคะ อันนี้คือหมูสามชั้นนะคะ ที่แมวทำนะคะ นี่ค่ะ น่ากินนะคะ นึกถึงข้าวหมูกรอบก็ทำได้เหมือนกันนะ นี่นะคะ หน้าตาหมูกรอบของเรานะคะ น่ากินนะคะทุกคน หอมด้วยค่ะ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นมิ้นท์เนี่ยนะคะ ก็เหมือนใบสะระแหน่บ้านเราเนาะ โอ้ย แมวแสบตา เร่งไฟอีกนิดนึง ใกล้จะได้แล้วค่ะ ก็มาใส่ในนี้เลยนะคะ โอ้ น้ำเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแมวชอบกินแบบมีน้ำคลุกคลิกนะคะทุกคน เราก็มาลาบกันเลยค่ะ ตัวช่วยที่ดีที่สุดของแมวนะคะ ก็คือผงทำลาบค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็สะดวกสบายไป แซ่บๆเลยนะคะ เพราะว่าพริกไม่ค่อยเผ็ดนะคะ นี่ จัดไป นะแล้วเดี๋ยว นี่ค่ะ ค่ะ ดูนะคะทุกคน ดูสีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี่นะคะ โอเคแล้วค่ะ คนเดียวก็แซ่บได้ค่ะ ดูสิคะ น่ากินนะคะทุกคน นี่นะคะ กับข้าวของเรานะคะ ทุกคนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ลาบคอหมูนะคะ แล้วก็หมูกรอบค่ะทุกคน เดี๋ยวมากินด้วยกันเลยนะคะ ที่เราอุ่นเสร็จแล้วนะ ร้อนๆเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะ อยากกินอันนี้นะคะ อยากกินลาบคอหมูนะกินกันเลยนะคะ เจริญอาหารนะคะทุกคน แล้วเดินไปเอาน้ำจิ้มไก่มานะคะ เพื่อที่จะมาจิ้มกับหมูกรอบนะคะ นะ เพราะว่ามันจะแห้งไปเนาะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มนะ โอ้ทุกคนคะยังไงก็เกือบหมดแล้วนะคะ ยังไงก็แมวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะคะ แมวขอคนละ1ไลค์นะคะ แล้วก็ แมวขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ และยังไงก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับแมวในเพจแมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกินกันอีกนะคะ ยังไงแมวก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อยู่บ้านช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วยังไงก็มาเจอกันใหม่ได้นะคะ ในคลิปหน้านะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแมวนะคะ แมวขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแมวนะคะ แล้วก็ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะทุกคน